อิสานบ้านดงบังมาแล้วครับ อ่ามื้อนี้ได้มา อัปเดต <coughs> เพิ่นทำสวนแล้ว พื้นที่เหลือ เพิ่นได้ ทำการปักดำ เอ่อข้าวว่าปลูกข้าวว่าซั่นไปแต่ว่าปลูกข้าวอยู่ในพื้นที่โน่น ในพื้นที่สวน อาศัยการรดน้ำ เอ่อ เอา ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งคลิปก่อนหน้านั้นก็พี่น้องก็ย้อนเข้าไปเบิ่งได้ว่า อ่าเริ่มต้นเพิ่นเฮ็ดจั่งใด ตอนนี้มาอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งว่าอ่ามันเป็นหมากเป็นผลบ่อ่าสิได้กินบ่จั่งซี้นะ มาติดตามเบิ่งพี่น้อง นี่คือ เมื่อก่อนคลิปก่อนหน้านั้นพี่น้องเขาก็ย้อนไปเบิ่งได้ว่า เอ่อเพิ่นปลูกข้าวในที่โน่นซึ่งเป็นที่ ทำสวนทำเฮ็ดไร่มันแต่ก่อนหม้องนี้ต่อไป ไร่มัน ไร่มันไร่อ้อย แล้วก็ส่วนมากเพิ่นก็สิทำสวนคือซึ่งตอนนี้ก็ รอบข้างนี่ก็เป็นสวน ทั้งเบิดเพิ่นทำสวน แล้วก็ปลูกข้าวตรงนี้อาศัยการเอ่อรดน้ำเอา ว่าเพิ่นทดลองเฮ็ดว่ามันสิได้กินบ่มันสิ เอ่อออกฮวงบ่ ข้าวมันสิเป็นเม็ดให้บ่จั่งซี้นะ ซึ่งก็เพิ่นบ่ได้เน้นหนักพอสมควร บ่ได้บ่ได้เน้นหนักปานใดว่าซั่นไป แต่ว่าทดลองนำเบิ่ง เฮ็ดเบิ่งว่าอ่าปลูกข้าวอยู่เทิงโคกเทิงโนนซึ่งอาศัยการรดน้ำฉีดน้ำ ใส่เอานี่ก็บ่ได้ใช้สปริงเกอร์อิหยัง เอ่อ เป็นแค่การทดลองขั้นแรกว่าซั่นว่า ซึ่งต่อไป อ่าเพิ่นเฮ็ดสวนบักแตงตรงนี้ ซึ่งก็ <coughs> รีดเอาเมล็ดพันธุ์ ซึ่งก็ได้เก็บผลผลิตไปแล้ว แล้วก็ส่วนพูนก็สิลงปลูก เอ่อ พืชอย่างอื่นต่อไปที่ล้อมผ้าเขียวอยู่หั่นส่วนนี้ก็ ต้องไถดิน รื้อของเก่าออกแล้วก็สิ ได้ลงทำสวน บักพริกบักแตงอีกต่อไป ซึ่งสวนข้างกันนี่ก็ เพิ่นได้ปลูกกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเพื่อรีดเอาเมล็ดพันธุ์คือกันเอาเมล็ดพันธุ์ตรงนี้ส่วนมากสิเป็นการ ปลูกเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ อันนี้ไปซึ่งก็มีหน่วยงานแล้วก็บริษัทเข้ามาส่งเสริม ให้ ได้ทำ เกษตร แนวทางนี้เกษตรแบบนี้ว่าไป ซึ่งแปลงนาแปลงนี้เพิ่นก็ได้ทดลองพื้นที่ใกล้ๆกับสวน แล้วก็อาศัยว่า รดน้ำ อ่ารดน้ำบักแตง รดน้ำบักพริกเอ่อรดน้ำบักเขือเทศไปแล้ว ก็อาศัยว่ามารดน้ำข้าวนำว่าซั่น เออ มันสิได้กินบ่ อ่าปลูกข้าวอยู่ทางโน้นซึ่งก็บ่งามปานใด สังเกตแล้วแต่ก็แต่ก็ เป็นเม็ดเป็นหน่วยอยู่ซึ่งก็ ถือว่าการดูแลก็ยัง เอาบ่ได้เอาใจใส่ปานใดจั่งซี้นะเพราะว่าเพิ่นมุ่งเน้นยากอยู่กับการเฮ็ดสวน อย่างอื่นไปบ่ได้เน้นมาทาง เอ่อ ดำนาข้าวปานใด คือ เฮ็ดแล้วก็ อาศัยว่าเวลามีเวลาว่างก็มาหดจั่งซี้นะ เอ่อเพราะบ่ได้บ่ได้วางระบบน้ำให้ดี ถ้าวางระบบน้ำเป็นระบบสปริงเกอร์หรือว่า เป็นระบบน้ำพุ่งจั่งซี้ก็น้ำหยดจั่งซี้ก็น่าสิ อ่าผลผลิตก็น่าสิได้ดีกว่านี้ แต่ว่าเมื่อทดลองมาถึงขั้นนี้แล้วก็เห็นว่ามันเป็นมันเป็น เป็นข้าวเป็นเป็นเม็ดมีเม็ดมีหน่วยอยู่งามพอสมควรว่าซั่นไป งามพอสมควรแต่แต่ว่าถ้าหากว่า เอาใจใส่ดูแลขึ้นกว่านี้ก็ น่าสิ เอ่อผลผลิตที่ได้ก็น่าจะดีกว่านี้จั่งซี้นะ อ่าพูดถึงว่าแต่นี่ก็ ทดลองขั้นแรกซึ่งดินนี่ก็ส่วนมากก็สิเป็นดิน เอ่อล้วนปนทรายหลายกว่าว่าไป อ่าสิเป็นดินทรายทรายทรายซะมากกว่า อืม สิเป็นดินทราย ล้วนปนทรายนั่นน่ะไป อืม แต่ว่าก็เป็นเป็นเป็นเม็ดเป็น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 ห่วงเป็นเม็ดอยู่ว่าน่ะไปเนี่ย เออก็น่าสิได้ กินอยู่ได้กินข้าวอยู่ เออ ได้กินข้าว เดี๋ยวก็เอาด่างมากางด่างดำมากางกันพวกนกมา ลงกินข้าวซั่นละล่ะ อ่า เพราะว่านกก็หลาย ซึ่งก็ การปลูกข้าว เอ่อโดยการรดน้ำ รดน้ำโดยที่ว่าบ่มีระบบน้ำ เอ่อว่างก็มาฉีดให้ อ่ามาฉีดยาเอ่อ มาฉีดน้ำรดน้ำมันต่อไป รดน้ำให้คือรดผักเนี่ย เอ่อก็ยังเห็นข้าวเป็นเม็ด ก็น่าจะได้กินได้ข้าว อ่าหลายเติบอยู่ อืมแต่ว่าก็ บ่งาม ปานใดเพราะว่าขาดการดูแลเอาใจใส่ หญ้าก็สิอยากหลายจั่งซี้นะ อยากรกแหน่แต่ว่าก็ เห็นว่าข้าวมันก็ อ่า เป็นเม็ดให้อยู่ไปออกฮวงออกนั่นให้อยู่อันต่อไป เออ ถ้าว่าเอาใจใส่ดูแลหลายกว่านี้ก็น่าสิ ผลผลิตก็น่าสิดีกว่านี้ ก็เลยมา อ่าถ่าย ให้พี่น้องเราเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่า <coughs> อ่าการ ทำนา เอ่อหรือว่าการปลูกข้าวอยู่เทิงที่ดอน อยู่เทิงโคกว่าซั่นเถาะเอ่อแล้วอาศัยน้ำบาดาลรดเอา เอ่อมันสิได้กินบ่ อืม ซึ่งก็เห็นว่าได้กินอยู่แต่ว่า เที่ยวนี้ก็บ่ดีปานใดแต่ว่าต่ออ่าปีต่อไป หรือว่าเที่ยวต่อไป เพิ่นสิเอาใจใส่ดูแลดีกว่านี้ก็ผลผลิตก็น่าสิได้ดีกว่านี้ เดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกต่อไปว่าเพิ่นสิเฮ็ดอ่า ได้ดีขึ้น กว่าเก่าบ่ภายใน ปีหน้านี้เพิ่นก็สิน่าจะปลูกอีก น่าจะปลูกน่าจะ มีปลูกข้าวแล้วก็ อ่า ผลผลิตก็น่าสิดีกว่านี้ อ่าแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นขั้นทดลองว่า อืมปลูกข้าวเทิงนี้สิได้ข้าวไว้กินบ่ ซั่นก็พื้นที่ก็บ่หลายปานใดก็สิอยู่ประมาณสองงานกว่าๆ สรุปแล้วก็ ข้าวเป็นเม็ด เป็นเม็ดเป็นฮวงอ่า ได้กิน ถือว่าได้กินถือว่าโอเค อืม ผ่านระดับหนึ่งมันไป เดี๋ยวแถวหน้าถ้าเพิ่นเฮ็ดอีกเอ่อก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเออ เอาใจใส่ดูแลขึ้นหลายกว่านี้วางระบบน้ำให้ดีๆกว่านี้อ่าข้าวมันสิงามบ่ อืมเพราะว่า ได้สอบถามเพิ่นแล้วเพิ่นก็ว่าปีหน้าสิเฮ็ดให้ดีกว่านี้ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไปแล้วครับ หน้าโคกหน้าโคกหน้าเทิงโคก